นี่ครับ เกียร์ ZF ไอ้320เมกาผมรื้อออกมาแล้วนะทุกคน ชุดนี้เสียหมดเลยครับนี่ ชุด34นี่เสียหมดเลย ดูมันเป็นรอยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เนี่ยครับ ปลอกเลื่อนเป็นรอยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยหลุดแน่ๆครับ ไม่เหลือ ใส่แล้วหลุดใส่แล้วหลุดหลุดเองเนี่ย นี่เสียครับ คือมันก็รวมทั้งตัวนี้เสียด้วยแหละครับ ผมเลยเปลี่ยนยกชุดเนี่ย ยกชุดนี่เลยให้มันจบไปเลยตัวนี้ ไม่ใช่ว่าเจอตัวเสียแต่ไม่เปลี่ยนตัวนี้มันอาจจะทำให้ตัวนี้เสียง่ายขึ้น ตอนอัดผมก็ไม่ได้ ถ่ายให้ดูทุกคนเลย อันนี้ คือปลอกเลื่อนโลไฮฝั่งนี้ฝั่งไฮ ฝั่งนี้ฝั่งโล ฝั่งนี้ฝั่งไฮฝั่งนี้ฝั่งโล นี่ครับ หมดเลย เข้ายากดังแกลกตึก นี่อันนี้หมด หมดเลยเนี่ย ทำให้รู้สึกด้วย เนี่ย ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะนี่แต่ไม่รู้มันจะหลุดเมื่อไหร่แค่นั้นแหละทุกคน นี่ตัวโลโลก็โอเคอยู่ อันนี้ชุดโล ชุดโลไฮเนี่ยผมถอดละ ส่วนนี้คือส่วนที่ไม่เสียผมจะเปลี่ยนใช้ซิมคอมเมด เฟืองเบรกอ่ะเขาเรียกเฟืองเบรกอ่ะ โอเคอยู่ ตรงนี้โอเคอยู่ครับ นี่ ใช้ได้อยู่ตัวนี้ยังเป็นคมเป๊บอยู่ถือว่าโอเค เนี่ย ต้องล้างแล้ว มันดำขนาดนี้ต้องล้างแล้วทุกคนถ้าไม่ล้างเนี่ย ใส่น้ำมันใหม่เข้าไปก็ดำอยู่ดี ชุดนั้นอยู่ข้างล่างยังไม่ได้เอาออกมาเลยเด็ ชุดกันเกียร์ซ้อนข้างใน ชุดกันเกียร์ซ้อนยังไม่ได้ออกเลย อันนี้ราวล่างราวล่างจะเป็นเฟืองตายแบบนี้นะ มันจะไม่ขยับได้เฟืองเป็นอยู่โน่นราวบนอยู่โน่นราวบนอยู่โน่นทุกคน เดี๋ยววันประกอบผมจะทำคลิปให้นะทุกคน ดีอยู่เลยเนี่ย อันนี้ตูด เฟือง กงอะไรกงนกอะไรมันเนี่ยข้างหลัง ใช้ได้อยู่เนี่ย ต้องล้าง ครับในวันประกอบเนี่ยผมจะถ่ายคลิปไว้ ล้างหมดเลยเนี่ย เห็นไหม